เอาเรามาดูในข้อนี้ครับ โจทย์ยาวเหมือนกัน สาม เอ็กซ์ ลบห้าลบ สอง เอ็กซ์ นะครับ เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบสาม โอ้ยาวเป็นกิโลเลย มี x อยู่กี่ตัวเนี่ยข้อนี้ ลองดูนะครับ มี x อยู่สามจุดเท่านั้นใช่ไหมครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลย แล้วนอกนั้นก็เป็นตัวเลขนะครับ ข้อนี้ให้หาแน่ๆแล้วให้หาอะไรครับ ให้หาค่า x อย่างแน่นอนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำไมครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากอันแรกก่อนเลยนะครับ สาม เอ็กซ์ เห็นไหมครับ ดูดูดูที่ตรงนี้นะครับ สาม เอ็กซ์ กับลบ สอง เอ็กซ์ เห็นไหมครับ อย่างนี้เห็นไหมครับ ลบกันได้เลยนะครับ สาม เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ กับลบ สอง เอ็กซ์ เนี่ยลบกันได้เลยนะครับ เหลือเท่าไหร่นะ เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ x อ่า เหลือ x ใช่ไหมครับ เหลือ x แล้วก็เหลืออะไรอีก ลบห้านะเท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบสามนะครับนี่มันลบกันได้เลยนะครับลบสองกับกับสามก็เหลือ ก็เหลือหนึ่งนะก็เหลือก็คือ x ลบห้าเท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบสาม เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราทำไมครับ เราต้องกำจัดตัวไหนก่อนครับ ตัวนี้เนาะ ลบห้านะเราต้องเอาให้ลบห้าเนี่ยหมดไป เพราะฉะนั้นการที่จะให้ลบห้าหมดไปก็ต้องเอาเลยครับ เอาห้า บวกทั้งสองด้านใช่ไหมครับ ใส่ใกล้ๆจะได้เห็นชัดๆนะครับ เอาห้าบวกทั้งสองด้าน เพราะฉะนั้น ตัดกันได้ไหมตัดกันได้นะครับเพราะฉะนั้นด้านด้านซ้ายมือเหลืออะไรครับ เหลือ x เท่ากับ เท่ากับอะไรครับ สอง เอ็กซ์ ลบสามกับห้าก็เหลือเท่าไหร่นะครับ เหลือบวกสองเห็นไหมลบสามกับห้าเหลือบวกสอง นะครับเราต้องการหาค่า x เพราะฉะนั้นเราต้องเอาค่า x ให้อยู่ในข้างเดียวใช่ไหมครับ ตอนนี้ยังมี สอง เอ็กซ์ อยู่ด้านนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาลบ สอง เอ็กซ์ นะครับเพื่อกำจัด สอง เอ็กซ์ ตัวนี้หมดไปเราก็ต้องใส่ทำไมครับลบ สอง เอ็กซ์ ทั้งสองด้านนะครับ ตัดกันได้ไหม ลบ สอง เอ็กซ์ กับ สอง เอ็กซ์ หมดไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ด้านซ้ายมือก่อนนะครับด้านซ้ายมือเราเหลืออะไรครับ ลบ สอง เอ็กซ์ กับ x เหลือเหลือเท่าไหร่ครับเหลือลบ x เห็นไหมครับ นะลบ สอง เอ็กซ์ นะกับ x ก็เหลือลบ x ถูกไหมครับ นะเท่ากับ เท่ากับอะไรครับ เท่ากับสอง นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราต้องการให้ x เนี่ยมีค่าเป็นบวกเพราะฉะนั้นเราต้องหาตัวอะไรมาคูณครับให้ x มีค่าเป็นบวกก็คือลบหนึ่งใช่ไหมครับเราลบหนึ่งเนี่ยคูณทั้งสองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะได้อะไรครับตอนนี้ ลบลบเป็นบวกเพราะฉะนั้น ค่าที่ x ของเราที่ได้ก็คือลบลบเป็นบวกเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะได้ค่า x ออกมาเลยนะครับเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับลบสองเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นในข้อนี้เราก็ตอบทันทีว่า x เนี่ยมีค่าเท่ากับลบสองเป็นคำตอบของข้อนี้ ไม่ยากนะครับทำทีละขั้นแบบนี้ออกแน่นอน